ฉันมีน้ำออกจากปากตลอดเวลา
อีออกไปเลยนะ น่ารังเกียจ
ผมอยู่ในโลกที่ผู้ชายทุกคนเป็นดอกไม้ คุณครับ คุณทำของตกอะครับ
ขอบคุณนะคะ แต่ทีหลังไม่ต้อง
โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ทำให้เราสดชื่นสุดๆไปเลย ผมชื่อบาสนะครับ ผมอยากทำความรู้จักกับคุณนะครับ
คุณอย่ารู้จักฉันเลยค่ะ ฉันมันน่ารังเกียจ
<laughs> ผมเจอคุณครั้งแรกเนี่ยผมก็ชอบคุณเลย คุณตรงสเปคผมมากเลยครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ เรามาเป็นแฟนกันไหมครับ
ได้ค่ะ นี่ก็อยู่กับบาสมา3 วันแล้วน่าเบื่อชิบหายเลย
ที่รัก คุณเป็นไงบ้างครับ วันนี้ผมจองโต๊ะ VIP ให้คุณเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห เราก็คบกันมา3 วันแล้วอ่ะ คุณยังน่ารักเหมือนเดิมเลยเนี่ยค่ะ โอ้แม่เจ้า หล่อเกินคำบรรยาย ออลงออร่าแรงมาก หล่อเท่อันตราย ชอบสุดๆ ที่รักคะ เดี๋ยวเขาขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะ
ครับ
มาเที่ยวกับเพื่อนเหรอครับคนสวย
ใช่ค่ะ
ผมชอบคุณนะครับ เวลาที่ผมอยู่ใกล้คุณนะแล้วผมรู้สึก
ฉันก็ชอบพิงเขา
ถ้าคุณเป็นแฟนกับผมอ่ะ คุณจะได้ ทุกวันเลยนะครับ
ค่ะ
ที่รักทำไมคุณไปนานจังอ่ะ
บาสเราเลิกกันเถอะ
อ้าวทำไมอ่ะ ผมทำอะไรผิดอ่ะ
คุณไม่ผิดหรอก แต่ฉันอะเบื่อคุณละ
ที่รักครับ นี่อาหารที่คุณชอบ
โอ้โห คุณรู้ใจฉันสุดๆเลยอ่ะ แฟงคุณเช็ดผมให้ฉันหน่อยสิ
ได้สิครับที่รัก
คุณน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ แฟง คุณเป็นอะไรอ่ะ แฟง คุณหมอคะ แฟนฉันเป็นยังไงบ้างคะ
แฟนของคุณเป็นต้นกระบองเพชรทำไมให้น้ำเยอะขนาดนี้
แล้ว พอจะมีวิธีช่วยไหมคะคุณหมอ
แฟนคุณได้น้ำเยอะเกินไปอะครับทำใจเถอะครับ
แฟรงค์ เป็นเพราะฉันน่ะที่ทำร้ายคุณ
ผู้ชายกระบองเพชรแบบผม ไม่เหมาะกับสเปรย์ฉีดน้ำแบบคุณหรอก
ไม่นะแฟรงค์หมอหมอหมอ หมอ
อยากกินอะไร หืม
โอ๊ย บาส บาสจริงๆด้วย บาสฉันคิดถึงคุณ
ผมเป็นดอกบัวที่ต้องการน้ำมากที่สุดแต่ตอนนี้ผมไม่ต้องการแล้วคุณมันเป็นผู้หญิงเห็นแก่ตัว ไปเถอะ
ไม่นะบาสบาสแฟง